เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาการแพทย์แผนไทยนะคะ ที่ช่องเม็กนะคะเอ่อข้ามข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวแล้วค่ะ
ยาไปเลยไปเอง
จะหลับแล้ว
ป่วย เขาบอกว่า ไอ้ตัวนี้ใช้ในเรื่องพวกสภาวะคนซึมเศร้านอนไม่หลับร่างกายประหลาดคิดมาก
นี่นะคะช่องเม็กนะคะด่านชายแดนอุบลราชธานีกับลาวนะคะนี่ แวะมาได้นะคะเขาจะเชี่ยวชาญเรื่องสะเก็ดเงินนะคะใครมีปัญหาเรื่องสะเก็ดเงินนะคะมาหาได้ที่นี่นะคะบรรยากาศดีทีเดียวเลยค่ะ นี่ เป็นอยู่ตรงจุดของเมืองเรืองแสงนะคะซึ่งต้องมาเวลากลางคืนค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเราอยู่กับพี่มิ่งนะคะพี่มิ่งอ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยแท้พี่มิ่ง
อ๋อค่ะมิ่งนะคะเป็นอ่าหมอพื้นบ้านของที่นี่ค่ะแล้วก็เป็นประธานของสมุนไพรช่องเม็กค่ะ
อ๋อเป็นประธานก็เราก็เป็นคล้ายๆรัฐวิสาหกิจชุมชนหรือเรียกว่าอะไรคะ
เป็นประธาน วิสาหกิจชุมชน
อ่าวิสาหกิจชุมชนนะก็ระดมชาวบ้านในการที่จะให้ความรู้องค์ความรู้ทางด้าน
ค่ะ ให้ความรู้
หลายๆอย่างเรื่องสมุนไพรเรื่องโน้นเรื่องนี้นั่นและที่เมื่อกี้เมื่อกี้สักสักครู่แนะนำบอกว่าจะมีเรื่องของโรคสะเก็ดเงินนี่คืออะไรนะคะที่นี่
อ๋อค่ะจริงๆคือวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรช่องเม็กเรานะคะด้วยตัวมิ่งเองเป็นหมอนะคะ อ่าเรื่องของที่เราทำอยู่เป็นงานวิจัยค่ะพี่คือเรื่องของอ่าการรักษาผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินค่ะ
อือฮึ
โดยที่เราเนี่ยได้นำสมุนไพรท้องถิ่นเราที่มี
ค่ะ
ค่ะก็จะมีพวกใบสาบเสือ
อืม
ค่ะคาป่าเปาะหอมกระชายภูเขาฟ้าทะลายโจรภูเขาค่ะสมุนไพรแถวนี้จะจะดีมาก
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยเรามาเราได้เอามาทดสอบทดลองในการทำเรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดเงินค่ะ
อืม
ปรากฏว่าได้ผลตอบรับดีก็เลยอยากจะเปิดเปิดเพื่อให้ความรู้
อือฮึ อ่าฮะ
ค่ะก็เลยจัดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะทำความเข้าใจ
อืม
ค่ะในการรักษาแล้วก็อยากจะเชิญมาเป็นอ่า มาดูงานเราอ่ามามา
มาดูงานได้นะคะก็จะผ่านยังไงคะติดต่อยังไงคะเข้าไปที่ช่องทางไหนทางสื่อโซเชียลนี่
ติด อ่าจะมี Facebook มีเพจค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ
อ่ามีอุบลเฮิร์บค่ะ
อุบลเฮิร์บค่ะ
อุบลเฮิร์บค่ะแล้วก็จะมีสมุนไพรช่องเม็กค่ะ
อืมสมุนไพรช่องเม็กนี่เรารับเฉพาะต่างชาติหรือรับเฉพาะคนไทยหรือว่ามีไหมคะที่มาแบบปนเปกัน
ค่ะ จริงๆเนี่ยคือมิ่งมิ่งเรียนอย่างนี้ค่ะคือว่าปกติทั่วไปเนี่ยมิ่งตัวมิ่งเองเนี่ยจะทำในเรื่องของบริษัทด้วยของเรามีบริษัทแล้วก็เราเราทำกับลูกค้าลูกค้าอีกอีกแบบหนึ่งเป็น
อ๋อ อ่าอืม
B บวกขึ้น
อ่า
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าตัวมิ่งเองอะมาทำงานช่วยอ่า
ชุมชน
ช่วยชุมชนด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ได้ทำงานช่วยพระอาจารย์ท่านนะคะ
อืม อืม อ่าพระอาจารย์ที่ไหนคะ
ท่านก็เมตตาพระอาจารย์โต้งค่ะพระครูบัญญาวโรบลค่ะ
วัด
วัดภูพร้าว
วัดภูพร้าวที่ว่ามีกลางคืนเย็นๆถ่ายรูปจะมีเรืองแสงคนที่
ค่ะ ใช่ จะสวยใช่ค่ะใช่ค่ะ
คนที่มาอุบลราชธานีจะต้องมาวัดภูพร้าวมาถ่ายรูปตอนกลางคืนที่เป็นวัดเรืองแสงนะพี่มิ่งก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
จะช่วยงานพระอาจารย์อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะอ่า
ค่ะใช่ค่ะอ่าก็คือตัวมิ่งเองนี่ได้รับมอบหมายให้มาทำกับชุมชน
อืม
คือหนึ่งให้ชาวบ้านแตะต้องได้สัมผัสได้คือไม่ราคาไม่สูงเกินไป
อืม อืม
นะคะหรืออ่าเป็นผู้ป่วยที่อ่าระหว่างไทยลาวเราค่ะ
อืมอืมพูดไปเรื่อยๆอ่ะ
พระอาจารย์ก็ทำทำทั้งสองสองสองฝั่งไทยลาวก็คือช่วยเหลือค่ะ
อืมก็ช่วยช่วยเหลือทั้งฝั่งลาวด้วยฝั่งไทยด้วยอืม
ทางฝั่งลาวด้วยใช่ค่ะฝั่งไทยด้วยคือแถวนี้มันเป็นชุมชนเนาะ
อืม ก็ อืมก็คือมาถึงนี่คือช่องเม็กเลยข้ามไปฝั่งนู้นก็คือ
ค่ะ ช่องเม็กเลยค่ะ ฝั่งลาวเลย
ลาวเลยนะแล้วเราก็เข้ามาตรงจุดที่เขาบอกว่าเป็นเมืองเรืองแสงนะกลางคืนก็จะมีแสงวิบวับอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยค่ะเผื่อใครสนใจ
ค่ะอ่าติดต่อมิ่งได้เลยนะคะศูนย์หกหนึ่งเก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดแปดค่ะ
อ่า อืม ค่ะ อ่าเพราะว่าเพราะว่าจะเราจะไม่ไปขึ้นเบอร์อะไรไว้ให้นะต้องดูนะถึงจะได้ถึงจะได้ทราบเบอร์นะคะไม่งั้นเดี๋ยวมิจฉาชีพมาเอาเบอร์เราไปเยอะแยะนะคะนี่ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะก็ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคสะเก็ดเงินหรือว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรหลายอย่างมีอะไรมากกว่านี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ขอคุยเรื่องเฉพาะสะเก็ดเงินแล้วกันเพราะว่าพืชบางอย่างเราก็ไม่สามารถเปิดเผยได้
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหากันนะคะ
ค่ะจริงๆคือมิ่งเรียนอย่างนี้ค่ะด้วยด้วยตัวมิ่งเองเนี่ยเป็นหมอพื้นบ้านเนี่ยจะสามารถปรุงยาค่ะปรุงยาเฉพาะบุคคลเฉพาะโรคค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าปรุงยาเฉพาะโรคอ่าเขาเรียกว่า เฉพาะโรคเฉพาะบุคคลให้ตรงกับอ่า
ค่ะ กับอาการที่เป็นอยู่
อาการของโรคต่างๆนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
สมุนไพรไทยเรานี่มันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่อาการของโรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มิ่งนะขอบคุณน้องแป๊วนะพามาถึงช่องเม็กนะแล้วก็มาเจอเขาเรียกอะไรนะแบบแหมมันเป็นโอเอซิสเหมือนกันนะพอเราเข้ามาที่นี่นี่มันสดชื่นนะคะก็มีการนวดการอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สปาสเปอร์
มีการบำบัดค่ะ
บำบัดด้วยการนวด
บำบัดศีรษะใช่ค่ะ
ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้านะคะที่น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 ่าดูไหมล่ะนี่ดูสิฮะโอ้โหน่าชมมากเลยนะคะอยู่ที่ช่องเม็กนะคะข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศอ่าอะไรเขาเรียกอะไรนะสาธารณรัฐประชาชนลาวพี่น้องกันหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าแต่ว่า
ปลายเท้าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็